ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็ มาพ้อกับทองจันทร์ ชาแนลคือเก่าเนาะครับ หลังจากผมบ่ได้ลงคลิปสองมื้อเนาะครับ ก็สิพามาอัปเดต ที่เพาะมะละกอเนาะครับเนาะ มันก็ขึ้นหลายแล้วครับเพื่อนๆ ขึ้นมาหลายแล้ว คือสิพอได้ปลูกอยู่ เพราะว่าขยับออกมาทางนอกอีก มาถืกน้ำถืกแดดมันเอา เพิ่นก็เลย แตกออกมาครับผม เริ่มออกมาหลายแล้วก็สิครบเบิดทุกถุงละ พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เพาะไว้หลายอย่าง ครับ ซุ่มมาให้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ มะละกอเพิ่นก็ออกหลายแล้วครับผม บักฮุงบักฮุง ครับสวนหน่อยๆ ข้างเล้าไก่เนาะ ข้างหม้องทำงาน ครับ มีแต่แนวกินครับ มีผักมีหอมมีเบิดซุอย่างครับผม ตัวกำลังเพาะเกิดขึ้นมาใหม่ก็ก็ก็มี ตะไคร้นี่ก็ เราก็ได้ตัดแต่งกิ่งออกเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อให้เพิ่นดูดี เพื่อบ่ให้มันรกทางใต้เนาะครับ แล้วเราก็ตัด แต่งใบเพิ่นออก ครับ ตัดแต่งใบออกให้เบิดแล้วเพิ่นก็ปลงขึ้นมาใหม่ครับแฮ่งตัดแฮ่งงามเลยเพื่อนๆ ยิ่งตัดก็ยิ่งขึ้นนะ ในสวนหน่อยๆเนาะ สวนน้อยๆ เอิ้นว่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้ครับผม ข้างเล้าไก่ข้างที่ทำงาน บักฮุ่ง มันก็เป็นหน่วยแล้วครับบักฮุ่ง มะละกอ เป็นหน่วยแล้วครับ ใต้กก บักฮุงกับผักอีตูแมงลักครับแมงลัก แมงลัก นี่ก็เป็นหอมผักบัว ที่ผมเอามาเพาะชำใหม่เนาะ ใส่กระถางแตกกระถางเพนำโรงเรียนนี่แหละครับหาเก็บมาใส่ ฝากมาทางนี้ก็เป็นบักฟักยักษ์ครับบักฟักใหญ่ เพิ่นก็กำลังตึง ถึกน้ำกำลังตึงกำลังสิแตกครับเดี๋ยวตอนเพิ่นแตกผมสิ พามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะพามา เบิ่งว่ามัน จะออกเบิดสุต้นบ่ ออกเบิดสุในบ่นะครับ นี่ก็เป็นผักซี่ครับผักซี่หอมผักซี่จีนเขาเอิ้น กำลังแตกคือกันครับ ปลูกไว้กินเนาะ เวลาเฮ็ดลาบเฮ็ดออมเฮ็ดต้ม ก็ย่างเข้าข้างเล้าไก่นี่ก็ได้เบิดสุหอมครับเพื่อนๆ ผมก็มีสองช่องทางเด้อครับ มีช่อง YouTube กับทองจันทร์ ชาแนล ครับผม ก็คอย อีกช่องทางหนึ่งกับเพจคนมักม่วนพาเพลินครับผม ปลูกผักน้ำร้องเพลงไปน้ำเนาะครับเนาะฟังร้องเพลงให้ฟังน้ำ ทั้งปลูกทั้งม่วนเพจคนพาเพลิน คนพาเพลินมักม่วนคนมักม่วนพาเพลิน <laughs> เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยขอฝากเพื่อนๆทุกคน เข้าไปชมเข้าไปติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมนำแน่ คนมักม่วนพาเพลินเด้อเพื่อนๆเด้อทางเพจครับผม ถ้าพี่ก็เป็น ผักอีตูคือเก่าครับใบแมงลักหลังจากที่ผมทำสาวแล้วนะครับเนาะ มันก็ยอดมันก็แตกแหนงแตกกอออกคือเก่าครับผม เราทำสาวไว้หลายๆหม่องหลายบอนเนาะ หลายเลยครับผักอีตูผม นี่ก็เป็นบักฮุ่งครับ บักฮุ่งอีกต้นหนึ่งก็หน่วยใหญ่เติบมันเนาะครับเนาะ ก็สิได้กินหน่วยแล้วบักฮุ่งก็ได้ นี่ก็เป็นมะเขือเทศครับผม ปลูกหลายต้นมันงามต้นเดียว มันก็ออกดอกแล้วครับนี่ ออกดอกแล้วเขือเทศครับ จุ่มดอกจุ่มหยังมันก็ออกแล้วครับผม แมงลักเฮาก็งามเนาะครับเนาะ ทำเสาเพิ่นแล้วเพิ่นก็งามงาม แมงลักก็ได้ หรือผักอีตูเด้อเพื่อนๆ ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือนบ่บ่เสียหลายครับ ได้กินได้ใช้ ได้ ให้เพื่อนบ้านกินนำก็แฮ่งดีครับผม อันนั้นก็เป็นบักถั่วครับน้องที่ซุ่มมาให้เบิ่งไกลๆ ครับ ถั่วปลูกใส่กระถางเนาะ สอง กระถางหนึ่ง กระถางกลางนี่ลงเอาในใส่เพิ่นบ่ออก <laughs> เพิ่นบ่ออกเลย บ่มี ลืม นะครับ ผักอีตู สวยงามมากเลยครับเป็นดาวซ่อนเด้อเพื่อนเด้อ มาเบิงมาเบิง ผักปลอดสารพิษ ข้างที่ทำงานข้างเราไก่เนาะ ผักปลอดสารพิษ นะครับต้นไม้ต้นไหลก็มี กกยางนาก็มีครับนี่ ต้นยางนาเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นช่ำไว้เพิ่นจะไปปลูกน้ำไห้น้ำนา นี่จนสุดเหล่าไก่เลยเพื่อนๆ เหล่าไก่ยาวประมาณ สิบสองเมตร สุดครับ ผักอีตู ใบแมงลักเฮาเนาะ ไว้ถ้ากิน ผมก็ได้กระเจี๊ยบ เจี๊ยบกินหน่วยครับผม ได้สองต้นสามต้นอยู่มันบ่ทันงาม กระเจี๊ยบครับผม นี่ก็ใบแมงลัก หรือผักอีตู นะครับ ผักอีตู ปลอดสารครับ เพื่อนๆทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็ ซอยกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำเด้อครับเพื่อนๆขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม ทุกคลิปต้องกันที่ลงไปเนาะครับเนาะ เพื่อนๆก็เข้ามาเบิ่งดีอยู่ ถึงว่าสิไปสากะ อย่าเผาว่ากันเด้อ อย่าเผาว่ากันแต่ผมกลับไปเบิดทุกคนครับผม ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเนาะ ครับผม ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสม ผมก็จะกลับไปหาทุกคนนะครับเนาะ เบิ่งใบแมงลักงามๆ ผักอีตูงามๆเนาะครับเนาะ ผมปลูกไว้ดีว่าแม่นน้อยๆเด้อเพื่อนๆ เยอะ สุดเลยนะครับเพื่อนๆ สวนผม สวนเยอะเนาะ เพื่อนๆได้เบิ่งภาพรวมเนาะครับเนาะข้างเหล่าไก่ ทั้งข้างนี่เป็นเหล่าไก่ครับนี่ คือข้างสแลมไว้นี่ เป็นเหล่าไก่ ด้านนอกนี่ก็เป็นสวนเนาะครับ สวน เศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้ครับผม คือสิเฮาสิได้ซื้อแต่ แนวเฮาบ่มีเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางหน้า ครับ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังเนาะ ถ่ายจั่งใดมันจั่งสิดีสิปัง คือเพิ่น ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นปังก็แล้วแต่เพิ่น ดวงเพิ่นดี ดวงเฮาบ่ทันดีบ่ทันปังเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อย่าท้ออย่าถอยเด้อครับเด้อเพื่อนๆทุกคน อย่าท้ออย่าถอยให้สู้ต่อไปครับผม สู้จนว่าผ่านพุ่นละ จนผ่าน กฎ ทุกกฎครับ ให้ผ่านกฎทุกกฎทุกคน งามอยู่ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อว่ามันดีหรือบ่ดีปลูกไว้ถ้ากินแบบทองจันทร์นี่ ข้างเรือนก็มีครับ ผมหากบ่ทันได้ลงให้เบิ่ง อยู่บ้านทองจันทร์เอง บ่ทันได้ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยว สิถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ดอกกำลังเพาะชำ หอมไว้อยู่หอม หอมเลย เพาะพันธุ์ไว้หลายอยู่เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง คลิปต่อไปเนาะครับเนาะต้องเบิ่ง การเพาะชำหอมเลย อยู่บ้านทองจันทร์เอง ต้องหาเบิ่งนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ดอก หอมกำลังงามเดี๋ยวนี้ ทางบ้านข้างเรือนของทองจันทร์กำลังงามแฮง นี่ครับ ภาพรวมเนาะ ให้เบิ่งภาพรวม ข้างเล้าไก่ ว่ามาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ ครับ ภาพรวม ข้างเล้าไก่ ผักปลอดสารพิษ ผักอีตู่นี่เราเก็บแล้วไปใส่แกงได้เลยครับ เพราะว่ามันอยู่ในกระถาง บ่ได้ล้างยากเลย นอกจากที่ว่าสิมีมดมีแมงมีเพลี้ยเนาะ เราจั่งสิได้ล้าง สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้ ให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยจาก โคโรนาไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้เพื่อนๆป้องกันเจ้าของป้องกันผู้อื่น ก่อนจะออกจากบ้านจากเรือนก็ให้ใส่แมสเด้อเพื่อนๆเด้อ เจลล้างมือล้างบ่อยๆ ล้างดู๋ๆ จั่งสิบ่ คือเราเฮ็ดป้องกันเจ้าของป้องกันผู้อื่นนำนะครับ บ่แม่นว่าไปไสมาไสก็ปล่อยปละละเลย แมสก็บ่ใส่เจลก็บ่ล้างมือจักเทื่อ ซุมื้อนี้เขาบ่อยากเข้าใกล้เลยครับ ถ้าคนบ่ใส่แมสเขาบ่อยากเข้าใกล้เลย เพราะว่ามันมีโรคมา โรคอันตราย ผู้ใดเป็นก็รักษาหายก็จั่งหายครับ รักษาบ่หายก็คือไป ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนเด้อ ระมัดระวังเอาเด้อเพื่อนๆเด้อ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับผม